ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงแนะนำวัตถุดิบอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมทำความรู้จักกับมันกันดูครับ ยกตัวอย่างกันละทีนี้ก็ของไทยๆเราก็เป็นมันเทศนะครับเป็นผิวเหลืองๆแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มันเทศก็มีหลายแบบมันหัวเล็กแบบนี้ที่เอาไปหมกกับขี้เถ้าร้อนๆแล้วก็เอามาทานเล่นกันเนี่ยอร่อยมากครับ และนี่ก็เป็นมันสีม่วง แล้วก็เป็นมันฝรั่ง ซึ่งมันฝรั่งก็บ้านเราก็เอามาทำหลายอย่างมากเหมือนกันนะครับที่เห็นอยู่ในท้องตลาดเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้เราลองมาดูกันว่าอันนี้หมกอย่างเดียวนะครับเพราะหัวเป็นหัวเล็กแต่ใครต้องการที่จะทำแบบเป็นมันทอดเป็นแผ่นๆบางๆกรอบๆเนี่ยนะครับแล้วไว้สำหรับเป็นของทานเล่นก็ได้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับเราก็ปอกเป็นสีม่วงแบบนี้เห็นไหมครับ ครับแล้วเราก็ใช้เครื่อง มีเครื่องมือหน่อยนะครับที่จะต้องหั่นเขาให้เป็นแผ่นก่อนที่จะไปทอดนะครับ ก็จะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ก่อนที่จะไปทอดเราก็ต้องแช่น้ำนะครับท่านผู้ชมครับเราไม่ต้องไปใส่น้ำปูนใสในน้ำที่เราแช่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราต้องการเพียงแค่ให้แป้งที่อยู่ตามผิวของชิ้นมันเทศอย่างเงี้ยหลุดอยู่กับน้ำนี้นะครับแล้วก็ให้เขากรอบแค่นั้นพอครับยังไงยังไงเขาก็เวลาลงไปอยู่ในทอดเขาก็กรอบครับแล้วก็เวลาใส่ลงไปเนี่ยข้อสำคัญคืออย่าใส่ลงไปเยอะในตะแกรงที่ทอดเพราะเดี๋ยวมันจะงอหงิกลงไปหมดคือทอดอย่าให้เขาทับกันทอดให้มีเนื้อที่เขากระจายและแผ่นเขาจะได้ตรงสวยครับ ทีนี้มาดูอีกหัวใหญ่หัวใหญ่เราก็ปอกลักษณะคล้ายกันแบบอันเล็กนั่นแหละครับ แล้ว เราก็จะฝนให้เป็นแผ่นกลมๆ ก็จะได้แผ่นกลมๆแบบนี้นะครับก็เหมือนกันครับใส่ลงไปในน้ำนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งครับใช้ที่ฝนเป็นร่องๆๆนะครับแล้วก็ใช้สับหว่างเอาเวลาฝนไปแล้วก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับแล้วก็สับหว่าง หมุนหัวมันเนี่ยนะครับ สลับไปอย่างนี้เรื่อยๆได้ แล้วเราก็จะออกมาเป็นเส้นๆๆๆอย่างนี้ซึ่งเส้นๆอย่างนี้เวลาเราลงทอดก็เป็นตะข่ายก็สวยดีครับถ้าสมมุติใครไม่มีเครื่องมือแบบนี้ก็ไม่จำเป็นครับก็ใช้แบบเราเป็นแผ่นๆธรรมดาก็พอ ทีนี้ ก็จะมีสีขาวๆแบบนี้ อีกด้วย ทำคล้ายๆกันครับก็จะได้เป็น แผ่นที่ทอดออกมาแล้วก็เป็นสีเหลืองสวยเหมือนกัน สไลด์แบบนี้เนี่ยไม่ต้องให้หนามากก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไม่กรอบเอาเหมือนกันครับไม่ต้องไปแช่น้ำปูน เพียงแต่ใส่ให้ตัวแผ่นก็จะมีแป้งติดรอบๆแผ่นมันเนี่ยนะครับให้เขาละลายกับน้ำออกไปเท่านั้นเองครับมันแบบนี้เนี่ยเราอาจไปใส่ในมัสมั่นแกงกะหรี่ได้เลยนะครับแต่มันม่วงๆแบบนี้ไปใส่แล้วสีอาจจะตกลงไปในแกงได้เพราะว่าสีม่วงอาจจะทำให้สีแกงเราเปลี่ยนไปได้เพราะนั้นใช้มันเทศสีเหลืองๆขาวๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนทีนี้เรามาดูมันฝรั่งทำลักษณะเดียวกันนี้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงว่า เราอยู่บ้านเราเจอมันฝรั่งแล้วอยากจะทำอะไรให้มันตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับ อย่างนี้เวลาเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยที่เราเห็นอยู่บ่อยๆคือเฟรนช์ฟรายใช่ไหมครับก็คือฟรายที่เขาทอดหั่นเป็นชิ้นพอนิ้วก้อยอย่างนี้แล้วก็ทอดในน้ำมันแบบ ให้เขาน็อกแล้วก็มาเรียงใส่ตู้แช่แข็งเอาไว้แล้วจากนั้นเสร็จครั้งแข็งๆก็เอาลงทอดในน้ำมัน180องศาเขาก็จะกรอบอันนั้นก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำเฟรนช์ฟรายนะครับหรือทำเป็นเส้นเล็กๆอาจจะทำให้ดูนิดนึงได้ทำแผ่นให้หนาขึ้นมาหน่อย เนี่ยครับแล้วทำเหมือนกับก้านไม้ขีด สี่เหลี่ยมเหมือนก้านไม้ขีดแบบนี้นะครับแล้วเราก็ผ่านน้ำแบบนี้เหมือนกันแช่น้ำให้แป้งหมดก่อนแล้วลงทอดแล้วเราก็จะได้ชิ้นของมันที่เป็นกรอบๆแล้วก็เป็นเหมือนก้านไม้ขีดแบบนี้ลงเคียงเป็นของทานเล่นได้เหมือนกันนะครับนี่ก็อีกแบบหนึ่ง ทีนี้มาดูว่าเวลาเขาเทิร์นมันก็คือเวลาจับมีดเนี่ยบ้านเราจับเอาคมเนี่ยออกแต่เวลาฝรั่งเขาจับมีดเขาใช้คมเข้ามาหาตัว แล้วก็กำเนี่ยข้อของนิ้วชี้ข้อกลางนิ้วชี้เนี่ยอยู่ที่สันมีดนะครับแล้วเวลา turn มันให้ turn เข้าหาตัวแบบนี้ถ้าสมมุติเราใช้มีดที่ถูกต้องเนี่ยผิวของมันที่ถูกปอกเนี่ยจะเป็นผิวมันที่เงากลิกไม่เป็นฝ้าเวลาผิวมันจะท้อนกับแสงเนี่ยก็จะเงาเลยเนี่ยครับ อีกแบบหนึ่งที่ทำกันบ่อยมากก็คือเราเรียกว่ามันเขี้ยวเสือเวลาตัดให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ขึ้นมาก่อนเนี่ยครับแล้วเพียงแต่จดหัวแล้ว turn ออกอย่างนี้ครับสองข้างก่อนแล้วตรงกลางตามหลังดังนั้นเวลาปอกที่ถูกต้องมันจะต้องเงานะครับไม่ด้านเหมือนกับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้นี้จะเป็นด้านๆแบบนี้เราจะเห็นว่าด้านกับเงา อันนี้ใช้มีดหั่นเหมือนสับลงไปแต่นี่ใช้ปอกใช้คมๆปอกก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค เอาละครับวิธีการต่างๆของมันที่เอามาฝากท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยก็ได้เห็นขั้นตอนการทำไปแล้วนะครับว่าเราจะไปเลือกใช้ยังไงนะครับแต่ว่ามันถ้าท่านผู้ชมซื้อมาจากตลาดเนี่ยไม่ต้องไปเก็บอะไรจนแบบโอ้โหห่อเห่อจนเสียไปหมดนะครับยกเว้นอย่างเดียวอย่าให้มีน้ำอยู่กับเขานะครับแล้วก็ให้เก็บที่แห้งครับอย่าให้เขาชื้นเท่านั้นเองอยู่ได้นานส่วนเวลาเราปอกแล้ว อย่างนี้เนี่ยเราต้มเก็บไว้ได้รอสำหรับที่จะเสิร์ฟกับลูกค้าได้ เอาละครับท่านผู้ชมครับเสน่ห์ของมัน วันนี้ครบถ้วนผมว่านะครับได้หลายแบบนะครับเอาละช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญน้องบอสยังอยู่กับเรานะครับแล้วก็ยังปรุงอาหารเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่ในครัวของศาลาริมน้ำของแรมแมนดรินโอเรียนเต็ลแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าช่วงนี้เราพักสักครู่ก่อนเอาไปมอบโชคกับช่วงมังกรคู่แจกโชคกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันช่วงน้องบอสลงครัวกันอีกครับ ช่วงมังกรคู่แจกโชคสนับสนุนโดยบริษัทไทยวาฟู้ดโปรดักต์จำกัดมหาชน 60 ปีคุณค่าที่อยู่คู่สังคมไทย
สวัสดีครับผมและนี่คือช่วงมังกรคู่แจกโชคกับผมเอ็ดดี้เฮงนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับ เย้ ตลาดสดมณีพิมานนะครับวันนี้ครับมาหาผู้โชคดีกับมังกรคู่แจกโชคสองท่านวันนี้ครับจะเป็นใครมาลุ้นกันเลยครับใครมีคำว่ามังกรคู่ออกมาข้างหน้าครับและนี่ครับคือผู้โชคดีสองท่านในวันนี้จะแข่งขันเกมอะไรต้องไปเลือกแผ่นป้ายกันนะครับผมอยู่กับผู้โชคดีสองท่านก็คือ
เมย์ค่ะ
คุณเมย์ครับ
ตายค่ะ
และคุณต่ายนะฮะวันนี้มี2ป้ายให้เลือกครับระหว่างก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทยวาตรามังกรคู่กับวุ้นเส้นตรามังกรคู่ครับเลือกแผ่นป้ายไหนครับผมและวันนี้ครับเกมที่จะแข่งก็คือเกม จับคู่เมนูซ่า
กติกาเกมจับคู่เมนูซ่า ผู้แข่งขันทั้งสองท่านจะต้องแข่งกันจับคู่ป้ายชื่อเมนูอาหารให้ถูกต้องภายในเวลา 30 วินาที ผู้แข่งขันท่านใดจับคู่ได้ถูกต้องมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป
นะครับพี่ต่ายเข้าใจนะครับ
เข้าใจ
ครับพี่เมย์นะครับ
เข้าใจค่ะ
ใครจะเล่นก่อนดีครับเป่ายิงฉุบดีกว่าครับพี่ต่ายครับจะแข่งก่อนหรือให้คุณเมย์แข่งก่อนครับ
แข่งก่อนก็ได้ค่ะ
แข่งก่อนนะฮะเดี๋ยวเชิญครับคุณเมย์ด้านนี้พักผ่อนกันนะครับปรบมือเลยครับให้ดูก่อนเลยนะฮะเชิญครับถ้าพร้อมครับ30 วินะครับ พี่ต่ายได้ไปกี่คะแนนครับกุ้งชุบแป้งทอด1คะแนน
ปลากิงไข่เต่า2นะครับขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวยำแบบได้ถูกต้อง
4คะแนนครับพี่เมย์ครับ เอานะฮะเร็วๆฮะนี่ฮะ1เมนู1คะแนน กุ้งชุบแป้งทอดถูกต้องปลากิมไข่ <laughs> หนึ่งคู่1เมนู1คะแนนครับและผู้ชนะวันนี้ครับคือคุณต่ายครับชนะไป4-1ครับนี่ วันนี้ฮะมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศก่อนนะกันนะครับให้กับคุณเมย์ครับและไปเลยของขวัญมูลค่า 1,000 บาทจากมังกรคู่พร้อมกับ gift set จากมังกรคู่แบบนี้ครับคุณต่ายครับรับไปเลยของขวัญมูลค่า 3,000 บาทจากมังกรคู่ครับพร้อมกับ gift set จากมังกรคู่แบบนี้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณครับตลาดสดมณีพิมานครับขอบคุณครับผม